MITSUBISHI PAJERO SPORT สองจุดห้า GT เป็นรถบ้านไมล์แท้เข้าศูนย์ตลอด รับประกันบอดี้ไม่มีอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำหรือจมน้ำมานะครับ ผมลดราคาแบบเร้าๆเลย สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กันที่ตลาดรถยนต์มือสองนะครับผม TK GOOD CAR นะฮะ วันนี้เราอยู่ในช่วงเซลล์มาช่วยขายรถนะฮะ ผมจี๊ดนะฮะ เจอกันเช่นเคยนะครับ กับการรีวิวรถนะฮะ วันนี้เรามีรถมานำเสนอสำหรับสัปดาห์นี้นะฮะ เป็นรถเอ่อ เอส ยู วี เป็นรถเจ็ดที่นั่งนะฮะ ราคาเบาๆ ราคาไม่แพงเลยนะครับ นั่นก็คือนะฮะ MITSUBISHI PAJERO SPORT สองจุดห้า GT นะฮะ ขับสองนะครับตัวนี้นะครับ ปี สองพันสิบสอง รถบ้านเลย รถมือเดียวไมล์แท้เข้าศูนย์ตลอดเลยนะครับ ครับผมเดี๋ยวเรามาดูเจ้า MITSUBISHI PAJERO SPORT สองจุดห้า GT คันนี้นะครับ ผมบอกก่อนนิดนึงว่าคันนี้เป็นสีน้ำตาลสวยงามมากเลยนะ สีเงาสวยมากเลยนะฮะด้านหน้าตัวนี้ก็กระจังหน้าก็จะเป็นแบบโครเมียมเลยนะครับนะแล้วก็มีโลโก้ Mitsubishi ใหญ่ๆนิดนึงนะครับ ส่วนไฟหน้าด้านนี้นะฮะก็จะให้มาด้วยไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะฮะแล้วก็ตัวนี้จะเป็นที่ ฉีดฉีดน้ำนะด้านหน้าไฟด้านหน้านะครับผมแล้วก็ด้านล่างนี้ก็จะเป็นไฟตัดหมอกนะฮะเป็นทรงกลมๆนะทั้งซ้ายทั้งขวาเลย ส่วนตัวนี้ก็จะเป็น ที่ระบายความร้อนนะฮะ รับลมได้ระบายความร้อนได้เป็นแบบรังผึ้งนะครับชุดแต่งก็จะเป็นตัวนี้ก็จะเป็นสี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 เทานะฮะตัดกับสีน้ำตาลสวยงามมากเลยนะครับ โอเคฮะเดี๋ยวเรามาดูด้านข้างเจ้า MITSUBISHI PAJERO SPORT สองจุดห้า GT คันนี้นะฮะว่าเขาออกแบบมาแบบไหนนะครับ ด้านนี้ก็จะมีชุดแต่งกันสาดเรียบร้อยเลยสีดำนะฮะติดฟิล์มมาให้ลูกค้าเรียบร้อยเลยนะครับส่วนด้านบนนี้ก็จะเป็น rack หลังคานะฮะลูกค้าก็สามารถที่จะบรรทุกสัมภาระสมมติว่าท่านไปเที่ยว ต่างจังหวัดนะฮะตัวนี้สามารถบรรทุกได้เลยนะครับด้านบนก็จะเป็นเสาอากาศนะฮะตัวนี้นะฮะกระจกมองข้างก็จะเป็น พับไฟฟ้าปรับไฟฟ้าตรงนี้ ตัวฝาครอบตรงนี้ก็เป็นแบบโครเมียมนะฮะ แล้วก็ตัวนี้ก็จะมีไฟเลี้ยวตรงกระจกมองข้างด้วยนะครับ ส่วนมือเปิดคันนี้สี่บานเลยนะก็ให้มาแบบโครเมียมเลยนะครับทั้งสี่บานเลยนะครับ แล้วก็จะมีชุดแต่ง มีตัวคาดตรงนี้นิดนึงนะฮะเป็นคิ้วนะฮะสีน้ำตาลสีเดียวตัวรถเลยแล้วก็มีตรงด้านล่างก็จะเป็นบันได บันไดขึ้นลงนะฮะเพราะรถมันจะสูงนิดนึงนะฮะ ส่วนหน้ายางตัวนี้ที่ให้มาก็จะเป็น สองหกห้า หกห้า อาร์ สิบเจ็ด ตัวล้อแม็กก็จะเป็นแบบสีเทานะฮะส่วนยางตัวนี้ก็จะเป็นแบบ ตัวของ Bridgestone นะใหม่ๆทั้งสี่เส้นเลยนะครับ ครับผมเดี๋ยวเรามาดูด้านท้ายกันเลยนะฮะเจ้า MITSUBISHI PAJERO SPORT นะครับ อันนี้ก็ติดฟิล์มมาเรียบร้อยนะด้านท้ายนะฮะก็จะมีไล่ฝ้าเรียบร้อยเลยนะครับแล้วก็จะมีตัวที่ปัดน้ำฝนเป็นแบบอัตโนมัติ นะฮะมีที่ฉีดน้ำฝนตรงนี้ด้วยนะครับด้านบนก็จะเป็นสปอยเลอร์หลังนะฮะอ่านี่ชุดแต่งมาจาก โรงงานเลยนะครับส่วนไฟท้ายตัวนี้ผมบอกนิดนึงว่าไฟท้ายออกสีแดงจะดวงใหญ่นิดนึงนะ แล้วก็ มองเห็นเด่นชัดนิดนึงฮะตามสไตล์ของเจ้ามิตซูนะครับตัวนี้ก็จะมี โลโก้บอกนิดนึงนะ Pajero Sport นะครับแล้วก็มี สัญลักษณ์มิตซูตรงนี้ส่วนคิ้วฝาท้ายก็ตรงนี้ก็จะเป็นแบบโครเมียมเลยนะครับ แล้วก็ตัวนี้บอกนิดนึงว่าจะมีกล้องมองหลังให้ลูกค้าด้วยนะฮะแล้วก็ Marking Sensor ก็จะมีทั้งหมดประมาณสี่จุดนะครับ มีชุดแต่งครบมีไฟทับทิมด้านล่างเรียบร้อยยางอะไหล่ใหม่ๆยังไม่ลงพื้นเลยนะอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือครบเลยนะครับ มาเดี๋ยวเรามาดูด้านท้ายกันเลยนะเจ้ารถ MITSUBISHI PAJERO SPORT คันนี้นะครับว่า ด้านท้ายเขาออกแบบสวยงามยังไงนะฮะอันนี้ฝาท้ายบอกนิดนึงว่ารถคันนี้เป็นรถเจ็ดที่นั่งนะครับเบาะอันนี้ท่านไม่ได้ใช้นะครับสามารถพับเรียบได้เลยทั้งแถวสามแล้วก็แถวสองพับเรียบได้เลยนะฮะ แล้วก็ส่วนแอร์ด้านบนก็จะเป็นแบบแอร์เป็นสัดส่วนเลยเขาเรียกแอร์แอร์ราวนะแอร์บนนะฮะแล้วก็นะครับ แล้วก็เบาะตัวนี้ก็เป็นสีครีมภายในสีครีมหมดเลยนะสีเบจนะสวยงามมากเลยมาเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะฮะเจ้ารถคันนี้มีเรื่องอุบัติเหตุมาไหมครับอ่ะผมให้ลูกค้าดูเลยนะหัวน็อต หัวน็อตอ่าฝาท้ายนะเดิมๆนะครับทั้งซ้ายทั้งขวานะไม่มีการแกะไม่มีการเปลี่ยนนะครับแล้วก็ตะเข็บด้านด้านด้านข้างนิดนึงเนาะอันนี้อ่ะ ตะเข็บด้านข้างก็จะสวยงามนิดนึงนะรอยแม็กอาร์ตยังสวยเลยผิวแห้งๆบางๆโช้คฝาท้ายก็ยังแน่นๆเลยนะครับตะเข็บด้านข้างนะรอยเม็ดอาร์ตก็ยังอยู่ครบเลยนะครับอ่าสวยงามนะผิวแห้งๆบางๆเดิมๆนะครับเนี่ย รอยนะครับเดิมหมดเลยนะครับลูกค้าซื้อไปได้ก็สบายใจเนาะ อ่ะเมื่อกี้เราดูด้านข้างด้านท้ายแล้วเดี๋ยวเรามาดูฝั่งคนขับนิดนึงนะประตูฝั่งคนขับนี่นะครับผม อ่ะเดี๋ยวผมแกะให้ลูกค้าดูเลยนะชัดๆเลยนะครับจะเหนียวนิดนึงเนาะอ่ารอยแม็กอาร์ตเดิมๆเลยนะครับผิวแห้งๆบางๆเดิมๆเนาะนี่นะฮะเดิมๆบางๆนะไม่มีเรื่องอุบัติเหตุชนมานะครับ ใสเดิมอ่ะเดี๋ยวเรามาดูด้านท้ายกันเลยฝั่งฝั่งนี้กันเลยฮะ จะได้เห็นชัดๆกันเลยนะครับ ว่าลูกค้าซื้อไปคันนี้จะได้ไม่ผิดหวังนะคันนี้นะรถบ้านเลยนะฮะอันนี้โอเค รอยแม็กอาร์สวยงามนะครับผมสวยงาม ตรงแนวสวยงามรอยแม็กอาร์ไม่มีอุบัติเหตุชนมาด้านนี้นะครับผิวแห้งๆบางๆนะครับครับผมเดี๋ยวเรามาดูขุมพลังกันเลยนะฮะด้านนี้นะฮะ ด้านหน้ากันเลยนะครับว่าเจ้ารถ MITSUBISHI PAJERO SPORT สองจุดห้า GT ปี สองพันสิบสอง รถบ้านคันนี้เจ้าของเขารักษาดีมากนะผมนะห้องเครื่องนี้ก็สะอาดมากเลยตั้งแต่ผมซื้อมานะไม่มีริ้วรอยไม่มีดินแดงเลยนะเดิมๆเลยนะอ่ะไหนๆเปิดแล้วเดี๋ยวให้ลูกค้าได้ชมกันเลยนะว่ารถคันนี้มีเรื่องอุบัติเหตุไหมครับอ่ะอันดับแรกเลยนะหัวน็อตเลยฮะฝากระโปรงด้านหน้านะครับผมเนี่ยนะทั้งล่างทั้งบนเลยนะไม่มีการแกะนะเดิมๆเลยนะครับเปลี่ยนซอกซับในเดิมๆอันนี้บางคนด้านซ้ายผิวแห้งๆบางๆหัวน็อตไม่มีการแกะเลยนะครับเนี่ยไม่มีการโป๊ไม่มีการขันเลยนะครับเดิมหมดแล้วนะฮะคานหน้าก็สวยงาม รอยเมคอาร์สวยงามนะครับผมเนี่ยไม่มีริ้วรอยนะเอานี้รูปบางๆจะมีความคมนิดหนึ่งนะครับรถถ้ามีอุบัติเหตุมาทำสีมา ผมว่านะพาหน้าพ่นมาเรียบร้อยแล้วอันนี้บางคนหน้าขวาเนี่ยเดิมๆนะนะ ร่องน้ำเดิมๆนะผิวบางๆน็อตไม่มีการแกะฝากระโปรงฝั่งด้านขวาไม่มีการแกะซอกซับในเดิมเลยนะครับตะเข็บฝากระโปรงก็เดิมๆเลยนะครับอ่าเดิมๆตรงแนวสวยงามนะฮะแล้วก็กันความร้อน standard เลยนะอันนี้จากโรงงานเลยนะเดิมๆไม่มีการเปลี่ยนเลยนะครับนี่ฮะรอยแม็กอาร์ตสวยงามมีความคมสวยงามว่านิดนึงอ่ะตัวนี้เป็นเอ่อเป็นเครื่อง common rail นะฮะเป็นเรื่องเอ่อเป็นเครื่องเอ่อ วี จี Turbo เลยนะครับ สองจุดห้า วี จี Turbo แรงม้าที่ให้มาก็ประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า แรงม้านะแล้วก็ในเรื่องอัตราการกินน้ำมันผมว่าประหยัดมากเลยรุ่นนี้นะครับเหมาะสำหรับครอบครัวเล็กๆนะฮะที่เดินทางไปต่างจังหวัดราคาเบาๆไม่แพงเลยนะครับเดี๋ยวผมจะบอกนิดนึงด้านท้ายนะว่า รถคันนี้ผมจะช่วงนี้ผมจะโปรโมชั่นเกี่ยวกับเรื่องราคานิดนึงนะลดให้สุดๆกับลูกค้าไปเลยนะครับขออนุญาตขึ้นมานั่งด้านในเลยนะฮะกุญแจก็จะเป็นรีโมทแบบนี้นะครับผมนะฮะมีปิดเปิดแบบนี้นะฮะแล้วก็มีสองชุดนะคู่มือการใช้ book service ครบนะรถคันนี้นะครับเข้าศูนย์ตลอดนะครับ อ่ะอันดับแรกเดี๋ยวผมขอสตาร์ทนิดนึงนะฮะ อ่าโอเคเดี๋ยวผมอนุญาตปิดประตูเลยนะครับ มาอันดับแรกเลยอ่ะพวงมาลัยกันเลยนะพวงมาลัยก็เป็นแบบสามก้านเนาะแบบ multifunction นะฮะตัวนี้นะฮะ อ่าแล้วก็ เอ่อมีเขาเรียกอ่า paddle shift paddle shift นะ paddle shift นะก็ตัวนี้นะเปลี่ยนเกียร์ที่มือได้แล้วก็มี cruise control เรียบร้อยเลยหน้าจอก็จะเป็นแบบนี้นะแบบ touch screen เลยนะครับนะแล้วก็มีกล้องมองหลังให้ด้วยนะครับหน้าจอนะครับแล้วก็ตัวนี้แอร์ก็จะเป็นแบบแอร์ออโต้อ่าเป็นอย่างนี้นะแบบ คล้ายๆแอร์ดิจิตอลเนาะระบบเกียร์ก็ตัวนี้ก็จะเป็นแบบเกียร์ออโต้ขับสองนะฮะตัวนี้ก็สามารถที่จะเล่นเกียร์ Tiptronic ได้นะครับตัวนี้นะฮะ Tiptronic ได้เลยนะครับ ส่วนด้านคนขับตัวนี้ ประตูด้านคนขับตัวนี้กระจกก็จะเป็นแบบออโต้นะคือลงแบบออโต้นะกระจกพับไฟฟ้านะครับแล้วก็คอนโซลหน้าตัวนี้ก็จะเป็นสีดำสวยงามมากเลยนะตัดกับ ด้านล่างตัวนี้จะเป็นสีครีมแล้วตรงกลางตรงหน้าจอตัวนี้ก็จะมีตัดแบบสี คล้ายๆโครเมียมนะเป็นสีเทานะครับผม ตรงนี้ก็จะวางแก้วได้สองใบเก๊กลางก็เก็บสัมภาระได้เยอะเก็บด้านข้างก็โอเค นะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีที่ใส่แว่นกันแดด แว่นสายตานะมีไฟก็แบบไฟแสงจันทร์สองดวงนะกระจก ที่บังแดดตัวนี้ก็จะมีกระจกให้ด้วยนะครับทั้งฝั่งคนนั่งแล้วก็ฝั่งคนขับผมบอกนิดนึงว่าคันนี้เป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้านะฮะสามารถปรับได้แปดทิศทางเลยนะสำหรับสำหรับรุ่นนี้นะฮะรุ่น GT นะครับแล้วก็เบาะตัวนี้ก็ให้มาก็จะเป็นหนังแท้เลยนะครับหนังแท้เลยออกแบบสวยงามมากเลยนี่กระชับในการนั่งนะฮะกับลูกค้านะครับแล้วก็จะมีจะมีระบายความร้อนให้เรียบร้อยเลยนะครับ สำหรับความปลอดภัยเจ้า Mitsubishi คันนี้ก็ก็ก็ ให้มาด้วยแอร์แบ็กคู่หน้านะ ผมว่านะตรงพวงมาลัยกับฝั่งนี้นะครับ เลขไมล์ปัจจุบัน ผมบอกนิดนึงนะ รถคันนี้นะ ปี สองพันสิบสอง จด สิบสอง เลยนะฮะ เป็นรถบ้านไมล์แท้เข้าศูนย์ตลอด รับประกันบอดี้ไม่มีอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำหรือจมน้ำมานะครับ เลขไมล์ปัจจุบันอยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่น โล เท่านั้นเองนะฮะ อันนี้รถเข้าศูนย์ตลอดเลยนะครับผมนะ เรารับประกันบอดี้เลย แล้วก็ทัศนะในการขับขี่นะ ทัศนวิสัย ผมว่ามันเป็นรถสูงนะ เป็นรถเจ็ดที่นั่งนะ ไปได้ทั้งครอบครัวนะ แรงม้าก็ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด แรงม้า ประหยัดน้ำมัน แล้วก็ ผมว่าการขับขี่เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเข้าโค้งเนี่ย ผมว่ามิตซูตัวเนี้ยเขาออกแบบมาดีมากเลยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูเบาะแถวกลางกันนิดนึงนะว่าจะนั่งสบายไหมฮะ อ่า นี่ผมสูงประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ เนาะ ผมสูงนะ ผมว่านั่งสบายนะ ขาก็ไม่ไม่โอเคนะ ไม่ไม่ไม่เมื่อยนะ นั่งสบายมากเลยนะครับ แล้วก็มีแอร์ตรงช่องระหว่าง ด้านกลางกับด้านท้าย ด้านท้ายก็นั่งสบายนะ ผมว่านะ นั่งได้สบายมากเลย เดินทางต่างจังหวัดโอเคนะ ส่วนก็ภายในพรมเพิ่มเขาสวยงามมาก เจ้าของก็รักษาดีมากเลย นี่เขาปูปูผ้ายางเพิ่มใหม่นะ นี่นะ สวยสะอาด ผมไม่มีริ้วรอยเลย ไม่มี แล้วก็เจ้าของเดิมเขาก็ไม่ได้เลี้ยงสุนัขหรือแมวนะ อันนี้เนาะครับผม ส่วนด้านบนตรงนี้ก็จะมีจอให้ด้วยนะครับ นี่จอนะฮะ อ่าสำหรับท่านที่นั่งอยู่ด้านหลังเนาะ อ่าอาจจะดูหนังฟังเพลงเล่นคาราโอเกะได้นะฮะ เดินทางต่างจังหวัดเที่ยวสบาย ครับผมเดี๋ยวเรามาสรุปราคาเจ้ารถ MITSUBISHI PAJERO Sport นะครับ ปี สองพันสิบสอง รถมือเดียวไมล์แท้รถบ้านเลยนะครับ รุ่นนี้เป็นตัวขับสองนะ เป็น จี ที เป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้า ราคาวันนี้เลยผมลดราคาแบบเร้าๆเลยนะสำหรับลูกค้าที่เป็นแฟนเพจดูทาง YouTube อยู่หรือทาง Facebook นะ ผมลดราคาไปเลยจาก ห้าแสน กว่าผมลดไปเลยนะ เหลือ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผม ลูกค้าเครดิตดีประวัติดีรายได้ชัดเจนคันนี้กู้เต็มได้เลยนะผ่อนยาวได้ถึงแปดสิบสี่งวดนะครับ ลูกค้าที่ดูรีวิวนี้อยู่ที่อยู่ต่างจังหวัดสนใจอยากได้เป็นเจ้าของติดต่อ ทางทีมงาน TK GOOD CAR ได้นะครับท่านอยากจัดไฟแนนซ์นะฮะติดต่อทางเรา ส่งเอกสารให้เราตรวจสอบก่อนนะครับ แล้วก็เรื่องผ่านเรียบร้อยแล้วทางเราสามารถนำรถคันนี้บริการส่งถึงหน้าบ้านท่านเลยนะครับราคาไม่แพงนะครับวันนี้นะฮะโปรโมชั่นพิเศษเลยนะครับสำหรับลูกค้านะครับวันนี้ผมจี๊ดนะต้องขอลาคลิปนี้แต่เพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะฮะ อย่าลืมนะฮะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะกดกระดิ่งเพื่อท่านจะไม่ได้พลาดโอกาสคลิปต่อๆไปนะครับวันนี้ผมต้องขอลาคลิปนี้แต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ